เฮ้ยคุณมาได้ไงเนี่ยคุณเป็นใคร
ผมก็เพอร์ซีอุสผมจะมาทำนายเดือนหน้าอากาศจะร้อนฝนจะตกไปกินจ้าบ้านกินข้าวเมื่อคุณเจอระเบิดดาวนาเมกผมจะเป็นลมว่าหมูอืมอืมอืม
แล้วต้องทำไงอ่ะ
คุณต้องกางร่ม
กะปิเป็นอะไร
พี่สาวมา
ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้
ใจเย็นก่อนครับผมคือเพอร์ซีอุสผมจะมาส่งพลังให้คุณนั่งหลับตาทำสมาธิ
หลับตาหลับตา
คุณผู้ชมทางบ้านรายการทุกคำตอบมีปัญหา เตรียมรับพลังไปพร้อมๆกันครับ
ที่ทำให้เราคู่กัน มันคือความรั
ดินดินดินให้พลังแรงเลยลูกเลยอะน้ำน้ำน้ำลมลมลมไฟ ไฟ ไฟ แสงแสงแสงอากาศอากาศอากาศวิญญาณ หนึ่งสองสาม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  หนึ่งสองสาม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 
ว้ายคุณทำอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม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 ลืมตาได้แล้วครับ
บ้า ไปแล้วไม่ต้องมาอีกนะไอ้บ้าดิ มันเป็นใครวะกะปิ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเข้ามาได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ใช่ป่ะอยู่ดีก็เปิดประตูเข้ามาเฉยเลย
โรคจิตวันหลังก็เข้าบ้านล็อกประตูด้วยนะ
อืมก็ว่างั้นแหละ
ครับผมเป็นแฟนคลับคุณเพอร์ซิอุสผมทำวิดีโอนี้ไม่ได้จะมาลอกเลียนแบบแต่ผมเห็นเขาเป็นไอดอลของผมผมอยากมีพลัง
อยากพูดความรู้สึกที่มี